สวัสดีครับ ต่อมาเราจะมาทำข้อที่ 7 กันนะครับ ซึ่งอันนี้เรามาเปลี่ยนบรรยากาศมาทำโจทย์ใน Classroom บ้าง ซึ่งเราจะมาทำข้อหนึ่งกันเลยกำหนดให้ a เท่ากับ ij 2คูณ3 b เท่ากับ เมทริกซ์ b 2คูณ3เมื่อ a ij เท่ากับ i ลบ2 j เท่ากับและ b เขามีเงื่อนไขมาให้เนาะว่า 2 ถ้ามันมีค่า ถ้ามันมีเป็นจำนวนคี่ i บวก j i j จุดๆตัวหาเมทริกซ์ A บวกเมทริกซ์ B ต่อมาครับเมทริกซ์ A ก่อนเนาะเราจะมาแปลงกัน A เท่ากับ ij 2คูณ3 2คูณ3ที่คือมี 2 แถวมี 3 หลักก็คือ a 1 1 a 1 2 a 1 3 a 2 1 a 2 2 a 2 3 a 3 1 a 3 2 a 3 3ต่อไป b อ่ะ เดี๋ยวเพิ่งไปให้ b ไปหา a ก่อน เขาบอกว่าเมื่อ a และ b a จะเท่ากับ i ลบ2 ij ซึ่งอันแรก 1 1 i คืออันแรกเนาะ1 1 a 1 1สมมติอันนี้คือ a 1 1ก็คือเท่ากับ i ก็มีค่าเท่ากับ 1 แล้วก็เป็น 1 เท่ากับ2คูณ1อันนี้ ซึ่งแสดงว่า a 1 1ก็จะเท่ากับ1ลบ2ได้ลบ1เป็นอย่างนี้เป็นต้น ต่อไปจะขอไม่ทดนะครับ ก็จะเขียนไปเลย ก็ได้เป็นลบ1 a 1 2ก็แทน2ลงไป a 1 2ก็1คูณกับ2คูณ2ได้4 1ลบ4ได้ลบ3ก็ใส่ไปเลยว่าลบ3 a 1 3 a 1 3ตรงนี้ก็เป็น1ตรงนี้ก็เป็น2คูณ3ได้6 1ลบ6ได้ลบ5ก็ใส่ไปเลยลบ5ต่อไป a 2 1แสดงว่าตรงนี้เป็น2ตรงนี้เป็น2คูณ1ก็ได้เป็น2 2ลบ2ได้0ใส่ไป ต่อไป a 2 2คือตรงนี้เป็น2นี้เป็น2ตรงนี้เป็น2เนาะก็ได้เป็น4 2ลบ4ได้ลบ2 a 2 3 2 3ตรงนี้ก็เป็น2เนาะลบกับ2คูณ3ได้6 2ลบ6ได้ลบ4ต่อไป3 1ตรงนี้เป็น3ตรงนี้เป็น2คูณ1 3ลบ2ได้1ต่อไป a 3 2ตรงนี้ก็เป็น3ตรงนี้เป็น2คูณ2ได้4 3ลบ4ได้ลบ1ต่อไป a 3 3เป็น3นี่2คูณ3 3คูณ3 3คูณ2ได้6 2ลบ6ได้ลบ4เป็นลบ4อย่างนี้เป็นต้นได้ไปที่ A มาแล้วต่อไปจะทำไปที่ B ต่อไปที่ B แล้วก็เหมือนเดิมเลยแต่เปลี่ยนเป็น B เฉยๆ B I J เนาะก็เป็น2คูณ3เหมือนกันแสดงว่าก็จะมีอยู่ 2แถว มีอยู่2แถว3หลัก แต่เมื่อกี้เราทำไปทำไม3แถว ขออภัยครับ มีแค่นี้ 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 อองเวอร์ ก็เป็น b 1 1 b 1 2 b 1 3 b 2 1 b 2 2 b 2 3มี2แถวนะ เมื่อกี้เข้าใจผิดขออภัยนะฮะ ไม่ตั้งใจ ไม่ใช่มุกด้วย เมื่อกี้ไม่ใช่มุก เป็นความผิดพลาดเอง แต่ว่าเราแก้ไขกันได้เนาะ เพราะเรายังทำไม่เสร็จ เราแก้ไขได้อยู่ เขาจะมีเงื่อนไขบอกว่าถ้าเผื่อ i บวก j มีจะเป็นจำนวนคี่จะมีค่าเป็น2ถ้า i บวก j เป็นคู่ก็จะได้เป็น1มา1บวก1ได้2เป็นจำนวนคู่แสดงตรงนี้เป็น1 1บวก2 b 1 2 1บวก2ได้3เป็นจำนวนคี่ได้2 1 3บวกได้4ก็เป็นจำนวนคู่ได้1 1 2บวก1เป็น3คี่ได้2 2บวก2เป็น4เป็นจำนวนคู่แสดงว่าได้1 2บวก3เป็น5จะเป็นจำนวนคี่แสดงว่าได้2ได้เมทริก B B มาแล้วต่อไป แล้วก็2นี้มาบวกกันเลย เราก็จะได้ว่าเมทริก A บวก B นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับลบ1บวก1ได้0ลบ3บวก2ลบ3บวก2ได้ลบ1ลบ5บวก1ได้ลบ4 0บวก2ได้2ลบ2บวก1ได้ลบ1ลบ4บวก2ได้ลบ2ก็เสร็จแล้วครับ นี่ก็จะได้เป็นเมทริกซ์ของ A บวก B นั่นเองครับ